ถ้ามันรู้ของมันเองเอาแล้วเราอยู่ไหน ให้จิตตอบ จิตมันจะทวนกระแสกลับมาตีกลับมันจะเห็นว่าเอ้า แล้วถ้าที่รู้อยู่นี่ไอ้นามธาตุเนี่ยที่มันกระเพื่อมอยู่เนี่ย เอ้าถ้ามันไม่ใช่เราแล้วเราอยู่ไหนมันจะตีกลับมามันจะถอยกลับมาเลย ตอนนี้มันไปเกาะสมมติว่า ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่เป็นแกนกลางนะ <coughs> มันได้ เกาะไอตัวกระเพื่อมที่อยู่รอบนอกมันเกาะอยู่นะมันเกาะตัวกระเพื่อมรอบนอกนี้ กระเพื่อมกระเพื่อมเป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์เป็นอาการรับรู้นะกระเพื่อมเพื่อมอยู่ตลอดเป็นเกาะอยู่ แล้วอาการกระเพื่อมนี้ก็กระเพื่อมปรุงแต่งไปเกาะรูปร่างต่อ ไปเกาะรูปธาตุเกาะร่างกายต่อ ยึดเป็นพลังงานเกาะยึดเลย เหมือนกับยางเหนียวไปเกาะ <laughs> ทีนี้พอเกาะแล้วนี่คือส่งจิตออกนอกนะจิตไปเกาะ จิตตาสังขารหรือเรียกว่านามธาตุจิตไปเกาะนามธาตุพวกเราเกาะไอเสียงนี้ตลอดเวลาเนี่ย เราเกาะเสียงเกาะมโนภาพเกาะอารมณ์เกาะอาการรับรู้ เรามาเกาะนามธาตุนี้อยู่หรือเรียกว่าจิตตสังขารก็ได้หรือเรียกว่าทุกขสัจก็ได้อันเดียวกันนะ พอมาเกาะแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเกาะนะ แล้วก็มาเกาะรูปธาตุต่อเกาะร่างกายต่ออีกว่างั้นเนี่ยเห็นไหมส่งจิตออกนอก